สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ กับทีมไฮพาสโมเมธนัชชาสุขสด กับการโลดเล่นในลีกเกาหลีใต้ครั้งแรกของเธอ แล้ววันนี้ก็เป็นทีมของโมเมที่สามารถเอาชนะทีมของเมกาวาตีไปได้แบบสุดมันเลยครับ 3-2 เซต แล้วมาพูดถึงฟอร์มของสาวไทยของเราโมเม วันนี้โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆเลย แล้วช่วงท้ายเซตเธอกดดันมากๆเลยครับ เพราะว่ามือเซตย้ำเซตส่งไม้โมเมรัวๆ แม้ว่าจะตบไม่ได้ตบติดบล็อก ก็ยังส่งไม้รัวๆ เหมือนกับว่าเขาปั้นโมเมจริงๆครับ แต่ในที่สุดโมเมก็สามารถทำแต้มสุดท้ายปิดแมตช์พาทีมชนะได้สำเร็จยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ก็มีความกดดันเกิดขึ้น เมื่อโมเมสามารถทำแต้มสุดท้ายแล้วก็พาทีมชนะ ถึงกับมีอาการปล่อยโฮเลยครับ ด้วยความดีใจที่สามารถทำแต้ม ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโมเมด้วยครับ ดูแล้วรู้เลยว่ามีความกดดันมากพอสมควร แต่สุดท้ายก็ทำได้แล้วก็สามารถคว้า MVP ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดนี้มาครองได้สำเร็จยินดีด้วยอีกครั้งครับ เก่งมากๆเลย แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่แฟนๆ หลายๆ คนดูแล้วก็ชมโมเมเลย ก็คือสกิลการพูดภาษาอังกฤษ วันนี้เมื่อได้ MVP แล้วก็ออกมาสัมภาษณ์โมเมสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษเลยครับ พ่นอิงรัวๆ สำเนียงเป๊ะมากๆ เก่งมากๆเลยครับ